สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมานำเสนอ เจาะผลงานของลุค ชอว์ในศึกยูโร สองพันยี่สิบ แม้ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา ลุค ชอว์จะทำผลงานได้โดดเด่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอดสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แต่มันก็มีเพียงไม่กี่คนที่คิดว่าเขาจะสานต่อฟอร์มอันยอดเยี่ยมของตัวเองได้กับการเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษในศึกยูโร สองพันยี่สิบ นี้ โดยหลายคนไปให้ความสำคัญกับนักเตะในตำแหน่งอื่นมากกว่า อย่างพวกกองหน้า ตัวรุกริมเส้น และแบ็คขวาที่แกเร็ธ เซาธ์เกตเรียกติดทีมชาติมาในตอนแรกถึงสี่คน อย่างไรก็ตาม หากนับจนถึงปัจจุบันนั้น การจะบอกว่าชอว์เป็นหนึ่งในคนที่อังกฤษขาดไปไม่ได้เลยก็คงจะไม่ผิดนัก หลังจากที่เขาโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจ จนถึงขนาดทำไปแล้ว สาม แอสซิสต์ รวมถึงทำให้อังกฤษทะลุมาถึงรอบรองชนะเลิศของศึกยูโร สองพันยี่สิบ ได้เป็นผลสำเร็จ เพื่อเป็นการตอกย้ำถึงความสำคัญของชอว์ ในวันนี้เราเลยมีตัวเลขด้านผลงานที่น่าประทับใจหากเทียบกับขุนพลสิงโตคำรามชุดปัจจุบัน มาให้ได้ชมกัน ลองไปดูดีกว่าว่ามันยอดเยี่ยมมากแค่ไหน หนึ่ง เกมรับ ในด้านการอ่านเกมเพื่อตัดบอลนั้น ชออาจจะยังไม่ถึงขั้นทำได้ดีมากเท่าไหร่ เพราะเขามีค่าเฉลี่ยในด้านนี้ ศูนย์จุดแปด ครั้งต่อเกม จากการลงเล่นทั้งหมด สี่ นัด ซึ่งถือว่าน้อยกว่าไทโรนมิงส์ หนึ่งจุดเจ็ด ครั้งต่อเกม กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ หนึ่ง ครั้งต่อนัด แถมเขายังฟาวล์ไปถึง หนึ่งจุดห้า ครั้งต่อเกม จนทำให้เป็นคนที่เสียฟาวล์มากที่สุดเป็นอันดับสองของทีมร่วมกับฟิลโฟเดนด้วย อย่างไรก็ตาม หากเป็นด้านการพุ่งสกัดบอลจากเท้าของคู่แข่งแล้วนั้น ชอก็ทำได้ดีพอตัว เพราะเขามีค่าเฉลี่ยการสกัดโดนบอล หนึ่งจุดสาม ครั้งต่อเกม แน่นอนว่ามันเทียบกับเมาท์ที่ทำไป สามจุดสาม ครั้งต่อนัดไม่ติด แต่ถึงอย่างนั้น ชอก็ยังเป็นคนที่มีค่าเฉลี่ยในด้านนี้ที่ดีที่สุดเป็นอันดับสี่ของทีมร่วมกับคีแรน ทริปเปียร์เลย
นอกจากนี้แม้จะต้องรับมือกับตัวรุกริมเส้นเก่งๆหลายคนในช่วงเวลาที่ผ่านมา แต่ชอว์ก็ยังไม่เคยโดนคู่แข่งเลี้ยงบอลผ่านโดยตรงแม้แต่ครั้งเดียว โดยในแนวรับด้วยกันนอกจากเขาแล้วก็มี แม็กไกวร์ ทริปเปียร์ และวอล์คเกอร์ ที่ยังไม่โดนคู่แข่งลากบอลผ่านแม้แต่หนเดียวเหมือนกัน
สอง ลูกกลางอากาศ ถึงแม้ที่ผ่านมาการโหม่งจะไม่ใช่จุดเด่นอะไรของชอว์ แต่ในการเล่นยูโรหนนี้เขาก็มีค่าเฉลี่ยการชนะจังหวะดวลลูกกลางอากาศไป หนึ่งจุดสาม หนต่อนัด ซึ่งทำให้เขาเป็นนักเตะอังกฤษที่มีตัวเลขด้านนี้ดีที่สุดเป็นอันดับเจ็ดของทีมเลยทีเดียว
นอกจากนี้ชอว์ยังเป็นนัก
ที่มีค่าเฉลี่ยการเปิดบอลจากด้านข้างเข้าเป้าถึง หนึ่งจุดสาม ครั้งต่อนัด สูงเป็นอันดับสองของทีมร่วมกับทริปเปียร์อีกด้วย ขณะเดียวกันก็ผ่านบอลระยะไกลเข้าเป้า หนึ่งจุดแปด หนต่อเกมมากที่สุดเป็นอันดับแปดในขุมกำลังของเซาธ์เกต ทั้งนี้หากมองเฉพาะการผ่านบอลโดยรวมแล้วก็ ชอผ่านบอลเข้าเป้าไป แปดสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหากนับเฉพาะนักเตะอังกฤษที่ได้ลงเล่นไปแล้วอย่างน้อย สาม นัด เขาก็ถือเป็นคนที่มีเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลเข้าเป้ามากที่สุดเป็นอันดับห้าของทีมเลยทีเดียว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ